ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงครับ ซดตำบักหุ่งใส่ไปนะ กินโน่นครับพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ กินแต่กับผักกระโดนก็แซ่บครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันนะครับ ผมได้เป็นเมนูแซ่บๆ ได้พี่น้องนะครับ มาฝากพี่ฝากน้อง มาเบิ่งบาดนี้ครับ ตัวนี้ทอดจิโน่นนะครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่นะครับ เป็นทอดแมงจิโน่นเด้อนะครับ บ่ฮู้ว่าเห็นบ่เนาะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเทลงนี่เลยก็แล้วกัน นี่นะครับพี่น้อง เอาเมนูแซ่บๆ เมนูบ้านๆ นะครับพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้องอีก อ่ะ มันคือสิบ่เบิดดอกครับพี่น้อง เอาเทลงไปครับ ป๊อดนะครับ เอาเบิดเลยก็แล้วกัน พู้นนะ ได้บักหลายนะครับพี่น้องนะครับ ผมทอดมานะครับ ทอดใส่ใบมะกรูด แล้วก็มีนี่นำนะครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่น้อนะครับ ตัวนี้ก็ได้ ไข่เจียว ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง เอาลงนี่เลยก็แล้วกัน พู้นนะ ไข่มดแดงพี่น้องครับ เอาลงไปนะครับ มาบาดนี้ครับพี่น้อง ลงมือแล้วได้บาดนี้ครับพี่น้องนะครับ ตำบักหุ่ง ตำแบบบ้านๆ เลยนะครับ บักเขือเทศก็บ่ได้ใส่ ตำใส่แต่บักพริกกับบักนาวกับน้ำปลาแดกนี่แหละครับ โอ้ คืออร่อยมาก ทอดใส่ใบมะกรูดแบบหอมๆ เลยครับ ไข่เจียว แซ่บอีหลีพี่น้อง ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง คือส่งมีหมด มันมานำอันนี้บ่ ผักขาครับพี่น้อง เอามายุบกับตำบักหุ่ง ได้มาบ่หลาย แซ่บ สดไปเลยครับ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงครับ สดตำบักหุ่งใส่ไปนะ กับมะเขือ ครับ มดมาใส่เนาะ ตัวนี้ผักกระโดน กินแต่กับผักกระโดนก็แซ่บครับ ทอดแล้วก็แบบ เอารสดีลงคลุกๆ ในจักหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็สิแบบนัวพอดี พริกก็ใส่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ อุ้ย มดมาแต่ไสเนี่ย มากัด ทำแบบเก่า สดเอา ไข่มดแดงแบบใส่หลายแฮงนะครับพี่น้อง เอาแบบเน้นๆ เลยครับ ยังคันอยู่ ซดไข่ แล้วก็ส่วนตำบักหุ่งใส่ กินโน่นครับพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่ จอบคือกัน เกลือ นั่งอยู่ข้างบ่อปลามื้อนี้ คือจั่งทรงมันบ่ทันแดดปานใดนะครับพี่น้อง ก็เลยนั่งได้ ซดใส่แนวไหนมันเข้ากันคักครับพี่น้อง เต็มปากเต็มคำดีครับ ซดใส่เอา ตำบักหุ่งบ่ได้ตำมาหลายครับพี่น้อง ตำมาส่ำพอดีกิน พอดีแซ่บซ้ำเนี่ย นะ ร่วมกันนะได้ไหม ตัวนี้มีแต่ไข่มดแดงล้วนๆ <coughs> ซดตำบักหุ่งใส่บัดนี้ครับ มันคันแหมพี่น้อง มดกัด แมงจีนูน ตำบักหุ่ง แซ่บ ตอนแรกว่าจะก้อยไข่มดแดงครับ แต่ว่าก้อยก็กินแล้ว แต่ว่าอยากตำบักหุ่งนำนะครับ ก็เลยทอดใส่ไข่ <coughs> ผมซดเอาไข่มันเบิดก่อนครับ ครับ สุดท้ายครับพี่น้อง เทิงไข่ เทิงไข่มดแดง <coughs> เทิงแมงจินูน แล้วก็มาส่วน